สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะ ผมบอย joystickthai นะสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการใช้งาน แล้วก็รีวิวจอย Xbox One Controller ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวล่าสุดจาก Microsoft เลยนะฮะ ก็สำหรับหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เนี่ยเป็นประมาณนี้แหละ ก็มีภาษาอังกฤษเขียน Wireless Controller แล้วก็ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ก็คือแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ เนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนของก๊อปนี่ผมยังไม่เห็นนะ เท่าที่ดูล่าสุดยังไม่เห็นมีทำออกมานะครับ ก็ใครที่ซื้อไปก็สบายใจได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนนะ สำหรับจอยตัวนี้นี่ก็ ไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ <coughs> โอเค ตรงนี้จะมีสติกเกอร์ติดอยู่นะ เราก็เอาคัตเตอร์กรีดออกก็ได้ครับไม่ต้องไปกลัวมันเสียนะ แกะออกมานะครับ แกะจากด้านล่าง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เปิดมาเป็นแบบนี้นะ เป็น ซองพลาสติกสีขาวนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ มีเป็นแบบนี้นะ โอเค อันนี้แพ็กเกจมันก็ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรเหมือนกันนะหยิบออกมาจะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับสัมผัสในการเล่นใช้งานเนี่ย มันก็ผมลืมบอกไป มันจะมีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นถ่านดูราเซลนะ ขนาด AA นะครับ2ก้อนนะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับตัวเนี้ย ถ้าเราต้องการใช้กับเครื่องคอนโซลนะ หรือเครื่อง Xbox One เนี่ย เราต้องใช้ถ่านในการเล่นนะ แต่ในที่นี้คือกรณีที่เราต้องการที่จะใช้กับ PC นะ เราต้องมีสายนี่นะครับ สายไมโคร USB นะครับ คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ คือเสียบเข้ารูบนได้ แล้วก็เสียบเข้า PC ได้ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หรือจะซื้อพร้อมกันเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตามสะดวก ทีนี้เรามาดูเรื่อง สัมผัสกันก่อน ก็คือหน้าตารูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จะต่างจาก Xbox 360 พอสมควรเหมือนกันนะฮะ สำหรับการจับใช้งานอะไรเนี่ย ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเหมือนกันนะ อาจจะแบบ รู้สึกแปลกๆตรงที่ปุ่ม LB กับ RB นิดนึงก็คือปุ่ม2ปุ่มนี้นะ เพราะว่ามัน ไม่เหมือนตัว Xbox 360 นะฮะ ผมจะถนัดอันนั้นมากกว่านะฮะ ทีนี้ก็ไปดูกันคร่าวๆเลยแล้วกันสำหรับเรื่องอนาล็อกก่อนละกัน ซึ่งสัมผัสในการกดการใช้งานเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ยังไงมีน้ำหนักมีความ smooth อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าตัว Xbox 360 นะ ถ้าเทียบกันนะ เดี๋ยวผมหยิบมาเทียบก่อน เนี่ย Xbox 360 จะเป็นอย่างนี้นะไซส์ก็ใกล้ๆกันนะสำหรับอนาล็อกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ แบบยังไงโยกแล้วมันจะมีแรงหนืดแรงต้านอะไรสักอย่างเนี่ยครับ คือมันสัมผัสมันจะค่อนข้างดีกว่านะ ส่วน Xbox 360 เนี่ยมันก็จะแบบโยกแล้วก็ไปโยกก็ไปใช่ไหมแต่อันนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะ แล้วก็ตัวยางตรงอนาล็อกเนี่ยมันจะมีแบบมันจะบุ๋มๆลงไปนิดนึงเห็นไหมฮะ เพื่อสำหรับคนบางคนเล่นแล้วแบบชอบไปจิกไงแบบไปจิกอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบ มันจะแน่นมือมากกว่านะฮะ ส่วนตรง D-pad นี่อันนี้คือจะต่างจาก Xbox 360 โดยสิ้นเชิงเลยนะครับสำหรับ Xbox 360 เนี่ย มันจะเป็นแบบแผ่นกลมๆแบบนี้นะคือเวลาคนเล่น D-pad ก็จะไม่ค่อยชอบกันใช่ไหมเพราะแบบบางทีบังคับแล้วมันแปลกๆเนาะ ส่วน Xbox One เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะใครโทรมาวะ ปิดไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบพวกจอยเพย์แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเป็นปุ่มทิศทางแยกนะคือมันเป็นชิ้นเดียวกันแต่แค่ว่ารูปทรงมันเป็นแบบนี้เท่านั้นเองคนที่เล่น D-pad ก็น่าจะชอบมากกว่าเดิมนะ สัมผัสการกดก็ค่อนข้างดีมากนะอนาล็อกขวาก็เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สำหรับปุ่มพวก X A Y B อะไรอย่างเงี้ยปุ่มยิงปุ่มแทงบอลปุ่มเปิดอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะถ้าเทียบกับตัว Xbox 360 อันนี้ก็กดไปมันจะแก๊กๆนิดนึงนะฮะ ส่วนอันนี้จะแบบค่อนข้างลื่นมือมากกว่า แล้วก็ด้านบนนะฮะจะเป็นปุ่ม RBLB ตรงนี้คือข้อแตกต่างที่มากพอสมควรเลยก็คือ เวลาเรากดเนี่ยปกติเราใช้นิ้วกดอย่างนี้กันใช่ไหมเนี่ยแต่อันเนี้ยคือมันจะทำมาค่อนข้างเข้ามือเวลากดเราจะใช้แบบท่อนเนี้ยเพื่อกดลงไปเวลาเล่นนะจะทำให้แบบเอ้ยบางทีใช้นิ้วทำไมกดไม่ค่อยติด มันจะไม่ค่อยถนัดอะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวเนี้ยเห็นไหมฮะเวลากดอย่างเงี้ยเราก็กดไปอย่างนี้เนาะ ซึ่งผมก็จะถนัดอันนี้มากกว่าเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าใครอยากลองของใหม่แบบคุณภาพดีก็ น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะส่วนไอตัว RT LT นี่ทำออกมาค่อนข้างดีนะคือจะใหญ่แล้วก็กดแบบไม่ปวดนิ้วเลยฮะแบบมีแรงหนืดนิดหน่อยก็ไม่มีปวดนิ้วอะไรส่วนน้ำหนักก็ น้ำหนักผมว่าถ้าใส่ถ่าน มันก็พอๆกันนะเท่าๆกัน นะครับ ทีนี้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการใช้งานกับ PC เนี่ย บางคนถามว่าพี่ต้องใส่ถ่านไหม ผมดูคลิปจากรีวิวของคุณอาร์มนะนายอาร์มนะเขาบอกว่าถ้าต้องการที่จะให้จอยมันสั่นได้เนี่ยเราต้องใช้ถ่านเดี๋ยวนี้เราก็จะมา test กันนะครับผม ส่วนถ้าเล่นปกติเนี่ยเราไม่ต้องใส่ถ่านก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดใช้สาย micro USB มันไฟมันอาจจะไปเลี้ยงตัวจอยไม่พอนะฮะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าวิธีใช้งานกับ PC เนี่ยจะใช้กันได้ยังไงไม่ยากครับผมง่ายๆครับค่อยๆดูกันไปนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีใช้งานกับ PC นะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกที่เราต้องมีสาย micro USB นะครับ อันนี้เราก็พูดถึงไปแล้วเนาะ ทีนี้ผมจะเสียบตัวจอยเข้ากับคอมนะฮะ โอเค การเสียบเนี่ยทางที่ดีควรจะเสียบด้านหลังคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าถ้าเสียบด้านหน้าเนี่ยไฟมันจะไปเลี้ยงไม่พอนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเสียบด้านหน้าให้เสียบด้านหลังนะครับผม Windows ที่ใช้ได้เนี่ยจะเป็น Windows 7 ขึ้นไปนะ ถ้าเป็นพวก XP หรืออะไรเนี่ย จะยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า driver ไม่รองรับนะฮะ ส่วนถ้าเป็นคนที่ใช้ Windows แท้เนี่ย สามารถใช้งานกับคอมพิวเตอร์ได้เลย เพราะว่า Microsoft เนี่ยเขาทำ driver มาให้แล้วนะ ส่วนถ้าใครที่ใช้ Windows ปลอม หรือว่าทำไม่เป็นหรือไม่ได้อัปเดต Windows เนี่ย เราก็จะ ต้องโหลด driver นะครับ อันนี้คือเสียบเข้าไปนะ มันก็จะขึ้นinstalling device นะครับ ก็รอมันลงอะไรให้เรียบร้อยก่อน Windows ตัวนี้นี่ผมก็ใช้ Windows ปลอมนะ ใครอย่าไปแจ้งจับผมนะ ก็ลงมาจากพันทิปเหมือนกันนะ ให้เขาลงให้ ยังไม่ได้ลงใหม่เลย โอเค เราก็รอมัน install แป๊บหนึ่งครับผม <coughs> ระหว่างที่รอนี่เดี๋ยวเราก็ไปโหลด driver มาไว้เลยแล้วกันนะครับ เราเข้าไปที่เว็บ joystickthai.com นะ หรือจะเข้า Google ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็เนี่ยเลื่อนมาที่เมนูตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเขียนว่าวิธีใช้จอย Xbox One กับ PC นะ กดคลิกเข้าไปเลย มันโทรมานะวะ โอเค ทีนี้มันจะมาหน้านี้ใช่ไหมมันก็จะมีบอกว่า driver เนี่ยใช้งานได้แล้วอะไรประมาณนี้นะก็คือจะมีทั้งหมด 2 ตัวก็คือจะเป็นสำหรับระบบปฏิบัติการแบบ 32 บิตกับ 64 บิตนะ ทีนี้จะดูว่าใครคอมใครคนไหนดูยังไงใช้อะไรก็ มาคลิกขวาที่ My Computer เนี่ยฮะ Property นะครับ เราก็ดูตรงนี้ อันนี้คือ 64 บิต Operating System นะ ก็คือ x64 x64 คืออันนี้นะ สำหรับคนที่เป็น 32 บิตนี่ก็จะต้องโหลดเป็นแบบ x86 นะฮะ ก็คือตัวนี้นะ แต่ส่วนมากน่าใช้ x64 หมดแล้วมั้ง เราก็โหลดไปเลย กดคลิกเข้าไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้ว โอเค driver มาแล้วครับ โหลดมามันก็ อย่าลืมดูนะว่าเซฟไว้ที่ไหน เดี๋ยวหา driver ไม่เจออะไรอีกนะฮะ โอเค เปิดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็พับไว้ก่อนเนาะ ส่วนไอตัวจอยเนี่ย ตอนนี้มันเข้าไปในเครื่องแล้ว ลงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาโหลดโปรแกรม X Input Test นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะ X Input Test โหลดไปเนี่ยครับ นี่อันนี้นะ โหลดไปใช้ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ พอคลิกขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ แล้วดูตรงที่จอยนะครับ ตอนนี้นะ
เนี้ยจอยผมเนี่ยไฟขึ้นแล้วเห็นไหมก็คือตอนนี้เราใช้งานได้แล้ว อันนี้คือ Windows ผม มัน detect driver เองนะคือเสียบไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ Windows ที่อัปเดตหรือว่า Windows ที่ เป็นของแท้อะไรแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ เสียบเข้าไปแล้วยังใช้งานไม่ได้ไฟไม่ได้ขึ้นแบบนี้เราดูในโปรแกรม X Input Test เนี่ยแล้วมันยังใช้งานแบบ Xbox ไม่ได้ก็คือแบบเลื่อนอนาล็อกขวาอะไรไม่ได้อะไรกดอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยก็ต้องโหลด driver มาลงนะครับซึ่ง driver มันเนี่ย วิธีลงก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เราก็เปิดมามันก็จะมีเนี่ยให้กดไปเรื่อยๆนะ กดไปกดไปเราก็ลงไปแค่นั้นเองนะครับ โอเค ก็รอ driver มันลงเสร็จกันนะ แค่นี้เสร็จละ มันอาจจะบอกว่าเราต้องไป restart คอมด้วยหรือเปล่า เราก็กด restart ไปนะ อันนี้ผมก็ไม่ต้องรีนะ เพราะว่าผมใช้ได้แล้วนะฮะ ส่วนทีนี้เรามาดูตรงที่ระบบสั่นนะ ตัวโปรแกรมเนี้ยมันจะ test ได้ว่า ระบบสั่นมันใช้ได้หรือเปล่านะ นอกจาก test ปุ่มแล้วนะ ก็เนี่ยครับ ระบบสั่น กดสั่นมันก็สั่นได้นะ คือจริงๆอ่ะมันสั่นได้แหละ แต่ว่าไฟไปที่มันเป็นเลี้ยงเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะฮะ มันก็เลยจะสั่นเบานิดนึง หรือบางครั้งอาจจะไม่สั่นเลย แล้วก็ให้ใส่ถ่านลงไปแค่นั้นเอง มันก็จะสั่นได้ปกติ ทีนี้เรามาดูการใช้งานกับ การเล่นเกมดูบ้างนะ ผมจะเล่นเกม FIFA Online 3 นะ โอเค ก็เข้าเกมไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปตั้งค่าให้มันเป็น gamepad นะ เนี่ยเข้าไปตั้งค่าแล้วตั้งค่าการบังคับนะครับ เลือกเป็น gamepad นะ ส่วนจะใช้ปุ่มแบบไหน เราก็ไปเลือกดูเอาว่าเราชอบแบบไหนนะ จะใช้ทั้งอนาล็อกหรือว่า D-pad ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ เนี่ยครับ การใช้งานก็จะเป็นปกติเห็นไหมฮะ เนี่ยใช้เล่นท่าเล่นอะไรได้ เดี๋ยวผมเลือกตัว 5 ดาวแล้วกัน โรนัลดินโญ่นะครับ ตัว 5 ดาว skill อะไรต่างๆ ก็ใช้ได้ปกติเห็นไหมงัดบอล การงัดบอลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้งานได้ปกติ จะเล่นท่าแบบเล่นท่าโยก โยกหล่อให้ชอกช้ำลดอะไรโยกระกำให้ช้ำกว่าอะไรก็ปกตินะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยมันก็ต้องใช้ความเคยชินกับจอยนิดนึง คือบางคนซื้อไปแล้วรู้สึกไม่ชอบก็ขายทิ้งนะผมว่ามันน่าเสียดายนะ เพราะว่าจอย Xbox One ตัวนี้มันเป็นตัวที่ทำออกมา ผมว่ามันดีกว่า Xbox 360 อีกนะฮะ ก็ตามนี้เนาะ ส่วนสำหรับคนที่ถามว่าแล้วจอยตัวเนี้ยมันใช้งานแบบ wireless ได้หรือเปล่ากับ PC ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนตัว Xbox 360 นะ เพราะว่าตัวนี้มันจะมี ตัวรับสัญญาณสำหรับเชื่อมกับคอมนะ ส่วนตัวเนี้ยตอนนี้ยังไม่มีทำออกมา แต่ส่วนอนาคตจะมีไหมผมว่ามันต้องมีแน่ๆครับผม เพราะว่า Xbox 360 ตอนแรกก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ การใช้งานก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ส่วนคนที่มีปัญหาเนี่ยผมแนะนำให้ อัปเดต Windows หรือไม่ถ้าแบบอะไรยังไงไม่ได้ไงให้ลง Windows ใหม่ไปเลย เพราะว่าตัวจอยเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอุปกรณ์ต่อภายนอกนะฮะ คือมันถ้าเราแบบปกติคอมปกติไม่ได้ไปใช้งานอะไรผิดวิธีเนี่ยมันใช้ได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ใช้งานง่ายด้วย อันนี้ผมแค่เสียบเองนี่ Windows ไม่ใช่ของแท้ด้วยนะ ผมปิดอัปเดตไว้ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอเคครับผมการใช้งานก็จะประมาณนี้เนาะแบบกดเล่นกดปั่นอะไรเงี้ยได้ปกติเลยนะฮะ ก็สำหรับ คนที่ ชอบ การใช้จอยนะหรือว่าอยากจะมีจอยใหม่ดีๆสักตัวหนึ่งคุณภาพดีไปเลยเนี่ย Xbox One Controller เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงแบบตอนแรกแล้วนะฮะไม่หนีจาก Xbox 360 เท่าไหร่ นะครับแต่ว่ามันอาจจะติดตรงที่ว่าเราต้องใช้สายในการเสียบเล่นก็แค่นั้นเองนะก็หาสายยาวๆหน่อยสำหรับใครที่แบบ ตัว PC ตั้งไกลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กนี่ใช้ด้วยกันได้หมดนะ ส่วนใครต้องการความง่ายก็ Xbox 360 อาจจะตอบโจทย์มากกว่าในตอนนี้นะครับ แต่ใครที่อยากได้แบบของใหม่แบบคุณภาพแบบเจ๋งไปเลยแบบเท่ๆอะไรอย่างนี้นะ Xbox One ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ได้มากที่สุดนะครับ ก็สำหรับการรีวิวของผมวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันครับ เพราะว่านะก็ตอบไปหมดแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะฮะ กดติดตาม Channel ด้วยละกันนะครับผมสำหรับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวแบบบ้านๆให้ฟังกันต่อนะ ก็สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผมไปเล่นฟีฟ่าก่อน เก็บแรง โอเคครับผม เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ